นั่น โดนปั้ง ตอนนั้นนะพอเขามาคืนนี่นะผมพูดได้เลยว่า ชีวิตเราอ่ะเคยโดนเก๊มาจริง แต่อันนั้นนะคือเราเตรียมใจจะโดนไง อ่ะผมเล่าต่อชีวิตเราอ่ะ เวลาเราซื้อพระเนี่ยเราจะรู้อยู่แล้วว่าเราอยากจะโดนเรามี limit ในการโดนเก๊อยู่เท่าไหร่ หรือพูดง่ายๆคือเราเตรียมใจที่จะโดนเก๊ได้ แต่ไอ้องค์ องค์เนี้ย เมื่อสิบกว่าปีก่อนเนี่ย ลงหนังสือเนี่ย แล้วสมัยก่อน หนังสือพระมันไม่ได้ก็เกร่อขนาดนี้เข้าใจว่ามันจะเป็นหนังสือแค่ไม่กี่ไม่กี่เล่ม ที่เป็นตำราได้ องค์นี้เป็นองค์แรกในในใน ในชีวิตผมเลยเมื่อสิบห้าปีก่อน ที่เรานั่ง นั่งอยู่ในห้องแอร์แล้วเหงื่อแบบซึมอ่ะเหมือนกับอยู่ในห้องซาวน่าเลย ผมจำได้เลยเหมือน คือนั่งเนี่ยเหมือนอยู่ในห้องซาวน่าเลยพอเรารู้ว่าแม่ง องค์องค์นี้มันไม่ใช่คือองค์นี้แม่งเก๊ สิบห้าปีก่อน แม่งโดนไปล้านสอง ทุกวันนี้ผมยังเก็บอยู่เลยองค์เนี้ย ล้านสอง นั่งนั่งอยู่ในห้องแอร์เงี้ยสบาย แต่ขอโทษเหงื่อเหงื่อแบบเม็ดเป้งๆเลยผมจำได้เลยเพราะเราไม่เคยคิดว่าเราจะต้องโดนพระเก๊แม่งองค์เป็นล้านในเมื่อในวันเวลาเมื่อสิบกว่าปีก่อน สิบกว่าปีก่อนนี่ถือว่าเยอะนะ ถึงปัจจุบันเนี่ยองค์ละล้านสองเนี่ย ก็ยังเยอะนะ มหาศาลนะผมบอกให้ ต่อให้ผ่านมาแล้วคิดดูดิเมื่อสิบห้าปีก่อน เงินเป็นล้านมันเยอะขนาดไหน ใช่ไหมถึงแม้ว่าค่าเงินปัจจุบันมันจะเล็กลงอ่ะแต่ถ้าวันนี้ใครเราบอกว่า ซื้อเก๊ไปสักล้านหนึ่งหรือล้านสองเนี่ยผมก็ยังว่าเยอะ ผมต้องบอกว่าเป็น มันเป็นบทเรียนสำคัญเลยในในชีวิตผมเลยคือหนึ่ง พระที่ลงหนังสือ ไม่ใช่ว่าจะแท้ทุกองค์ เพราะ ถ้าเรามองในแง่ดีคือคนที่ทำหนังสือ เขาก็ไม่ได้เห็นพระทุกองค์ ที่อยู่ในอาจจะท่านผู้ชมพระเนี่ยมีสัก หนึ่งร้อยภาพ เขาก็ไม่เห็นองค์จริงหนึ่งร้อยภาพ สอง บางครั้งเนี่ยพอเรา เชื่อใจใครบางคนเนี่ย เราก็จะ พอเราเชื่อใจปั๊บสิ่งต่อมาที่เราต้องสิ่งที่เราใช้ความเชื่อใจแล้ว อะไรที่เราไม่ได้ใช้รู้ไหม ความรู้เรา คราวนี้เราไม่ได้ใช้ความรู้แล้วเฮ้ยพอผมเชื่อพอผมเชื่อคุณแล้วว่าแท้ พอผมเชื่อคุณว่าแท้คราวนี้ผมก็ไม่ต้องดูละเอียดแล้วไง โอ้เพราะพี่เก่งกว่าผม เพราะเพราะเฮียเคยซื้อบ่อยกว่าผม ปัง เนี่ยมันเนี่ยถึงเป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องที่สอนใจ ผมมากเลย ทุกวันนี้ ผมก็เลยต้อง หนึ่งพระองค์นี้ก็ทุกวันนี้ผมก็ยัง โยนไว้อยู่แต่ว่าไม่รู้อยู่ไหนแล้วจากใจเลยโยนไว้อยู่เนี่ย อยู่ในความครอบครองผมแต่ผมไม่รู้มันอยู่ตรงไหนแล้ว สอง เวลาที่ เราคุยกับคนเนี่ยเราก็จะพูดเสมอเออไม่เป็นไร เออใครดูเก๊ดูแท้ผมไม่ซีเรียส ใช่ไหมแต่ ถ้าถ้าจะให้เราตัดสินหรือจะให้ผมช่วยดูหรือจะให้ผมแสดงความคิดเห็นเนี่ยผมต้องดูองค์จริงเท่านั้น ลงหนังสือดีไหมดี แต่ หนังสือหนึ่งเล่มเนี่ยภาพหลวงพ่อแต่แต่ละหลวงพ่อเนี่ยสองร้อยภาพสามร้อยภาพเนี่ย มันมีโอกาสผิดพลาดได้ บางเล่มอาจจะไม่มีเก๊เลยบางเล่มอาจจะมีเก๊องค์หนึ่งหรือสององค์แต่ถ้าวันใดวันใดเราซวยเนี่ย เราก็ไปเจอองค์สององค์นั้นได้ นะครับอันนี้แม่งคือตรรกะเรื่องจริง นะครับ หนังสือดีๆมีเยอะแต่นั่งแต่บางครั้งมันก็จะมีหลุดลอดเล็ด ปลอมปนเข้ามาได้นะครับเขาถึงบอกซื้อพระ นะครับหนึ่ง เราต้องมีความรู้ สอง เราต้องพอมีความรู้เสร็จปั๊บเราจะพิจารณาเองได้ สามถ้าเราจ่ายยิ่ง เราจ่ายเงินไปแล้วเนี่ย โอกาสจะได้เงินกลับมานี้แม่งยากมาก นะครับ ถ้าถามว่าโดนเก๊อันนี้แพงสุดในชีวิตไหมผมว่าแล้วว่า ถ้าองค์เป็นล้านเนี่ยองค์นี้องค์เดียว แต่ถ้าโดนโกงก็เยอะกว่านี้ แต่โดนเก๊เนี่ยองค์นี้องค์เดียวเนี่ยล้านสอง สิบห้าปีก่อนอันนี้แม่งเรื่องจริงปัจจุบัน ผมยังผมยัง ยังเก็บไว้อยู่อ่ะทุกวันนี้ยังเก็บไว้อยู่เลยเนี่ย แต่ผมไม่บอกอย่าอย่าให้ผมเดาแล้วว่าเป็นหลวงพ่ออะไรเพราะว่าแต่ถามว่าหลวงพ่อนี่ผมยังเล่นอยู่ไหมผมก็ยังเล่นอยู่ <coughs> แล้วก็เล่นมาเรื่อยๆเล่นมาเรื่อยๆจนกระทั่งเรารู้สึกว่าเออ เรากำไรจากหลวงพ่อองค์เนี่ยเกินที่เราโดนเก๊ไปแล้วล้านสอง มันก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นบทเรียนนะครับเขาถึงบอกว่าถ้า คุณไม่โดนเก๊เลย คุณก็ไม่ใช่เซียนพระ ถ้าคุณไม่เคยซื้อผิดเลย ก็แสดงว่าคุณไม่เคยซื้อพระเลย ถ้าคุณ ไม่เคยผิดพลาดเนี่ย คุณก็จะไม่จำ ใช่ไหมครับ ถ้าคุณไม่ถูกหลอกเนี่ย คุณก็จะไม่มีบทเรียนของชีวิต เนี่ยพอเป็นพอพูดถึงเรื่องพระเก๊เนี่ย ภาพแรกที่ผมจะนึกถึงในชีวิตผมเลยเนี่ยก็คือองค์เนี้ยล้านสองเมื่อสิบห้าปีหน้าก็สิบหกปีเนี่ย เป็นองค์หนึ่งเลยที่ผมมีความรู้สึกว่า มันเป็นบทเรียนที่แพง แต่ถามว่าคุ้มไหมคุ้มเพราะต่อมาเนี่ย สิบกว่าปีต่อมาผมก็ผมคิดว่าผมก็กำไรเกินจากหลวงพ่อเนี่ยองค์เนี่ย เกินล้านสอง แต่ว่าแต่ว่ามันต้องใช้เวลา ในการที่จะเอาคืน นะครับ ผมบอกทุกคนได้เลยว่า เวลา เราซื้อเก๊เราซื้อปลอมเราซื้อผิดเนี่ย นะครับ ถ้าเราคืนได้มันก็ดี แต่ถ้าเราคืนไม่ได้เนี่ยผมบอกให้ได้เลยว่าบางทีแม่งดีกว่า เพราะมันจะทำให้เราจำองค์นี้ได้ไปตลอดทั้งชีวิต แล้วมันจะทำให้เราใช้เป็น แนวทางในการซื้อขายพระ นะครับถามว่าปัจจุบันนี้เรายังโดนยังโดนเก๊อยู่ไหมผมผมผมก็เชื่อว่า น้อยแล้วน้อยน้อยมากแล้วนะครับน้อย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 จึง นะครับบางที น้อยจนกระทั่งเรารู้สึกว่าเราไม่โดนแล้ว แต่ในความเป็นจริงเนี่ย มัน เกิดจากความผิดพลาดในอดีตคนที่คุณเห็นประสบความสำเร็จอะไรหลายๆอย่างเนี่ย อดีตแม่งโดนเก๊หมด นะครับ และแต่ละคนแม่งโดนแบบเจ็บๆทั้งนั้น นะครับ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกว่าถ้าคนที่เล่นพระอยู่คุณจะซื้อเก๊บ้าง ก็ไม่เป็นไร นะครับ คุณจะซื้อผิดบ้าง ก็ไม่เสียหาย แต่สิ่งนี้แต่คุณจะต้องได้อะไรจากความผิดพลาดนั้นจากความเสียหายนั้น
หากดูคลิปแล้วชอบช่วยกด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ หรือใครมีความคิดเห็นอะไร สามารถพิมพ์ไว้ในช่องได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมทยอยมาตอบให้ หรืออยากจะเสนอแนะเรื่องอะไร ก็พิมพ์ไว้ได้เลย เจอกันคลิปหน้า วันนี้ลากันไปก่อน โชคดีได้พระแท้ทุกคนครับ